คลื่นความถี่ที่อยู่ล้อมรอบตัวเรานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่สามารถรับรู้ได้ว่าคลื่นความถี่ที่อยู่ล้อมรอบตัวของเราเนี่ย มีพลังและมีคลื่นความถี่เยอะมาก เราจะพิสูจน์ได้ยังไงคะ ถ้าเราส่งพลังงานของเรา และแน่นอนค่ะ ก่อนที่จะส่งพลังงานของเรา เราต้องรู้ว่า อยากให้ทุกคนรู้ว่าในตัวของเราอ่ะ มีพลังงานที่ดีแล้วก็รุนแรงมาก เยอะมาก พลังงานในตัวของเราเยอะมากนะคะ แต่เราอาจจะมองข้ามตรงนั้นไป หรือเราไม่รู้ว่านั่นคือพลังงาน พลังงานในตัวของเราที่จะส่งออกไปกระทบกับคลื่นความถี่ที่อยู่ล้อมรอบตัวเราเนี่ย จะส่งผลอะไรมาฟังกันค่ะ คลื่นความถี่ที่อยู่ล้อมรอบตัวเรา พร้อมและรอที่จะดันในสิ่งที่เราส่งออกไป เราส่งอะไรไปคะ ถ้าวันนี้เราส่งความสุขออกไป ถ้าเรายิ้ม ถ้าเราส่งความสุขออกไปเนี่ย คลื่นความถี่จะรับรู้ถึงความสุขที่เราส่งออกไปเนี่ย พลังงานแห่งความสุขที่เราส่งออกไป กระทบกับคลื่นความถี่แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นคะ เกิดความสุขความสำเร็จ ยิ่งเรามีความสุข ยิ่งเราส่งพลังงานแห่งความสุขออกไปเท่าไหร่ คลื่นแห่งความ คลื่นของความถี่ที่อยู่ล้อมรอบตัวเราอ่ะ ก็จะยิ่งทำงานรุนแรงและรวดเร็ว กฎแรงดึงดูด กฎ เอ็น แอล พี ทุกสิ่งทุกอย่างมีอยู่จริง มีอยู่จริงค่ะ เราเชื่อ พลังงานความเชื่อของเรา เราส่งพลังงานความเชื่อออกไป ความเชื่อของเราอะ ถ้าเราเชื่ออย่างสุดจิตสุดใจอะ พลังงานแห่งความเชื่อของเราอะ มันจะรุนแรง มันจะเรา มันจะรุนแรงและทำให้เราอะได้ส่งพลังงานแห่งความเชื่อเนี่ยออกไป กระทบกับคลื่นของความถี่ที่อยู่รอบตัวเรา มันสุดยอดไหมคะ นี่แหละค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องเลือกว่า เราจะส่งพลังงานไหนออกไปจากตัวของเรา ถ้าวันนี้เราอยากเป็นคนที่มีความสุข ความสำเร็จ ความสุขสมหวัง คนโอบอ้อมอารี เราส่งพลังงานเหล่านั้นออกไปค่ะ พลังงานแห่งความสุข พลังงานแห่งความโอบอ้อมอารี พลังงานแห่งแห่งความเมตตาปราณีและแบ่งปัน